สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ลูกค้ามากับรถนี่นะฮะ Nissan navara วันนี้ลูกค้ามาเลือกนะครับ เป็น ลูกค้าท่านเดิมนะ มาเพิ่มเติมคือสั่งของเอาไว้นั่นก็คือ Nissan navara NP ตัวนี้มาเลือกงานติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปจาก QJ นี่นะครับ ครั้งที่แล้วลูกค้ามาหุ้มเบาะนะ นี่นะฮะสีดำ ตัดน้ำเงินด้ายขาวนะครับลาย VIP วันนี้ก็มาเลือกเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ เลือกเป็นสีน้ำเงินด้ายน้ำเงิน ลายใหม่ลายดาวพร้อมออปชั่นเสริมพรมรองเท้าจากฝุ่นลายกุชชี่สีดำ นี่นะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างคานหลังแผ่นใหญ่ ตัดเย็บเป็นผืนเดียวกันเต็มๆปิดบางรองน่อง สีนี้สวยๆเลยนะ เข้ากับเบาะดูเด่นดูสว่างดีจริงๆ ฝั่งคนนั่งข้างนี่นะครับ ใหญ่ๆเต็มๆสอดลึกข้างหน้านี่สุดซอย นะฮะเก็บรายละเอียดครบทุกเม็ด เข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดเลย นะครับ สวยๆโดดเด่นสว่างสว่างเลยนะไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับ โอเคครับนี่นะฮะในส่วนของฝั่งคนขับ อย่างที่บอกนะครับ ลูกค้าท่านนี้ สั่งออเดอร์สีตัวนี้เอาไว้เพื่อให้เข้ากับเบาะนะครับ นะฮะนี่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้แบบอย่างนี้บ้าง มาสเต็ปแบบเดียวกันอย่างนี้บ้างก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้ รายละเอียดเราทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับพรม QJ ทำจากหนัง PU แต่ทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ สินค้าของ QJ ทุกชิ้นนะครับจะมี สัญลักษณ์ของ QJ อยู่ในส่วนต่างๆ ตัวพรม นะครับ ก็จะมีในส่วนของกันลื่น หัวหมุด QJ ตรงพรม นะครับ อย่างนี้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกครั้งนี้ขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณครับ